โดยสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนค่ะได้มีการเปิดเวทีเสวนาน้ำท่วมปี 54 นะคะที่เกี่ยวกับการผลาญงบ 350,000 ล้านนะคะว่าเป็นความผิดพลาดหรือว่าเป็นความตั้งใจ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลนั่นเองนะคะเราจะไปติดตามจากรายงานของทีมข่าว DNN ค่ะ
องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน 4 องค์กรได้แก่ คณะอนุกรรมการตรวจสอบด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน และสถาบันนโยบายศึกษา จัดเวทีเสวนาในหัวข้อ แฉน้ำท่วมปี 54 ถึงผลาญงบ 3.5 แสนล้าน ผิดพลาดหรือตั้งใจ โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการป้องกันเพื่อให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระยะแรก และเป็นการบรรเทาปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาว โดยเป็นการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ โดยนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำและประชาชนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว นายปริญญาสิริสารการ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานเสวนาในครั้งนี้ เพื่อสะท้อนความเห็นและเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารน้ำท่วมที่ผ่านมาของรัฐบาล รวมทั้งการใช้งบประมาณจำนวน 350,000 ล้านบาท เพื่อจัดการปัญหาน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นในปีนี้
วันนี้ สัมมนาเรื่องแฉน้ำท่วมปี 54 ถึงผ่านงบ 3.5 แสนล้านผิดพลาดหรือตั้งใจ ผมว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราในที่นี้ทุกคนที่จะสะท้อน สิ่งต่างๆที่ในความรู้สึกออกมาวิทยากรต่างๆก็คงจะต้อง เอาความจริงมาคุยกันและสะท้อนและก็แนะนำในสิ่งที่รัฐ ควรจะรู้ควรจะทำความรู้สึกของประชาชนท่านเป็นผู้ ส่วนหนึ่งของประชาชนแม้ในห้องนี้อาจจะไม่มากแต่สะท้อนความรู้สึกของประชาชน ได้เต็มที่และเป็นตัวแทนได้เต็มที่
ขณะที่นายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งบรรยายพิเศษในหัวข้อทำไมน้ำท่วมใหญ่ถล่มเมือง กล่าวว่าหากพิจารณาตามสภาพภูมิประเทศของประเทศไทย จะพบว่ามีลักษณะเป็นที่ราบในส่วนกลางของประเทศ ประกอบกับลักษณะการไหลของน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ โดยแม่น้ำหลายสายของประเทศจากภาคเหนือจะทำหน้าที่รับน้ำซึ่งที่ผ่านมาในอดีตจะพบว่าปัญหาน้ำเหนือมีทุกปี แต่ประเทศไทยก็สามารถผ่านพ้นมาได้ทุกครั้ง สาเหตุสำคัญคือประชาชนชาวไทยโชคดีที่มีระบบพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสให้ขุดคลองจัดสร้างเขื่อนรวมทั้งแก้มลิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันที่ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการบริหารจัดการน้ำซึ่งกรุงเทพมหานครได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระองค์มาใช้ในการบริหารจัดการน้ำเมื่อครั้งเกิดวิกฤตน้ำเมื่อปลายปีที่ผ่านมา โดยจะพบว่าระบบการป้องกันน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครสามารถปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยมประกอบกับรัฐบาลให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำหากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมมือกันในการทำงานอย่างเต็มที่คาดว่าปัญหาน้ำท่วมจะไม่เกิดขึ้นอีกในปีนี้อย่างแน่นอน
กรุงเทพมหานครรอดมาเกิน 20 เขต เพราะทุกฝ่าย ช่วยกัน ต้องขอบคุณท่านประชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ไปหาเครื่องสูบน้ำมาช่วย ต้องขอบคุณท่านสุกำพล กระทรวงคมนาคมที่ขน บิ๊กแบกรวมทั้ง ที่ปรึกษาของท่านในตอนนั้นก็คือรุ่นน้องผมซึ่งตอนนี้กลายเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม ดร.ชัชชาติ ต้องขอบคุณคนในรัฐบาลหลายคนรวมทั้งท่านนายก ที่ใจกว้างพอที่ยอมให้ คนในพรรคตรงข้าม เข้าไปมีส่วนแก้ไขบ้านเมืองให้รอด แต่ มีบางคน ที่น่าละอาย ผมคิดว่าครั้งมหาอุทกภัยครั้งที่ผ่านมา บางคนถ้าสำนึกผิด จะรู้สึกได้ว่า ตนเองได้ฆ่าคนตายโดยประมาทไป800กว่าคน ทำให้คนนับล้านระทมทุกข์ เหตุการณ์อย่างนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีก และไม่สมควรเกิดขึ้นอีก
สำหรับกิจกรรมการสัมมนาประกอบด้วยการบรรยายพิเศษในหลายหัวข้อได้แก่น้ำท่วมกับปัญหาสิทธิมนุษยชนโดยนายปริญญาสิริสารการกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ทำไมที่ดอนน้ำท่วมที่หนองไม่มีน้ำโดยนายสมิทธธรรมสโรธประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติและนายชนสวัสดิ์อัศวเหมนายกอบจ.สมุทรปราการ น้ำท่วมปี 54 ผิดพลาดหรือตั้งใจทางออกของประชาชนคือการประท้วงหรือโดยนายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานนายคมสันมาลีศรีรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนายศศินเฉลิมลาภเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรและนายชวลิตจันทรรัตน์กรรมการผู้จัดการทีมกรุ๊ป ทีมข่าว DNN รายงาน